สวัสดีพี่น้อง วันนี้สิแกงหน่อไม้กินนะพี่น้อง แกงใส่เห็ด ปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่ได้ถ่ายตอนปรุงพี่น้องเอ้ย หาถ่ายมันกำลังสิเดือดพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ น่ากินพี่น้อง ใส่เห็ด มีเห็ดกะตุ่น เห็ดเฟือง เห็ดนางฟ้า มีหลายอย่างอยู่พี่น้อง มีหลายเห็ดอยู่พี่น้องเอ้ย หม้อกำลังเดือดพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง กำลังเดือดฮ้อนๆ พี่น้อง หม้อกำลังเดือดดีๆ รอถ้าใส่ผักหมากอึอยู่พี่น้อง เด้อพี่น้อง สิใส่ผักหมากอึพี่น้อง ตอนนี้กำลังใส่ผักหมากอึไป ผักหมากอึอ่อนพี่น้อง ยอดมันนะ เด็ดยอดมาใส่ แล้วก็ผักขี้แยงนะพี่น้อง เลือกใส่ หอมเลยพี่น้อง กำลังหอม สิกินได้แล้วพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามหน่อยเด้อ ช่องบ่าวบอย Channel พี่น้อง สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไป บ่าวบอยสิมารีวิวกับข้าวให้เบิ่งอีกพี่น้อง แต่ละมื้อบ่าวบอยกินข้าวกับหยังนะ บ่ได้ถ่ายตอนกิน มาถ่ายตอนทำซื่อๆ พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง